สวัสดีครับกลับมาพบกับเฮียอีกครั้งนะครับในวันนี้วันที่ 10 นะครับพฤษภาคม
Okay.
2566 นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเฮียต้องขอกราบอภัยนะครับเมื่อวานนี้นะครับในคลิปนะครับที่เฮีย รวมสกอร์ของทางด้านฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของเมื่อวานซืน ผิดพลาดไปนะครับจาก 24 ประตูนะครับจริงๆมันต้องเป็นแค่ 21 ประตู ไม่รู้ว่าตาแก่คนนี้นะครับ รวมเลขยังไงแล้วต้องขอขอบคุณ FC ที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ บอกว่าเฮียรวมผิดนะครับนะเฮียก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็เฮียก็จะปรับปรุงนะครับในการทำคลิปให้มัน
Okay.
มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็ถึงเฮียถึงบอกว่าทุกคอมเมนต์นะครับเฮียอ่านนะครับแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียตลอดนะครับ
Okay.
ไม่ว่าจะเป็นการชมหรือว่าการติติงหรือว่าอะไรทุกอย่างนะครับเฮียน้อมรับทุกอย่างนะครับผิดก็ เอามาปรับปรุงแก้ไขนะครับนะขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกด
Okay.
Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับนะทุกอย่างเฮียก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
Okay.
เอาละวันนี้เรามาสรุปผลฟุตบอลเมื่อวานนี้เลยนะครับใครไม่ได้ดูนี่ก็ถือว่าพลาดนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่ เต็มไปด้วยคุณภาพจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคแท็กติกนะครับแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวนะครับแล้วก็บรรยากาศในเกมนะฮะมันจริงๆนะครับเราไปดูสเปดตัวผู้เล่นนะครับของทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดก่อนละกันนะครับเรอัลมาดริดนะครับมาในแผน 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นติโบกุตัวนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟ2ตัวก็เป็นรูดิเกอร์ยืนคู่กับดาวิดอาราบ้านะครับ แบ็กซ้ายเป็นกามาวินก้านะครับแบ็กขวาเป็นกาว คาวนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเล่นดีจริงๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นลูก้าโมดิชนะครับวอลเวเด้นะครับโทนี่โครสนะครับ แล้วก็แนวรุก3ตัวนะครับก็เป็นเวนิซิอุสจูเนียร์นะครับโรดิโก้นะครับแล้วก็คาริมเบนเซม่านะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็มาในแผน 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นเอเดซอนนะครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟ ก็เป็นลูเบนดีอาร์นะครับจอห์นสโตนนะครับทางฝั่งซ้ายก็จะเป็นอาคันจีนะครับทางฝั่งขวาก็เป็นคลายวอลเกอร์นะครับ แล้วก็กองกลาง2ตัวนะครับตัวรับก็เป็นกุนโดกันกับโลดี้นะครับนี่สอด เล่นดีจริงๆนะครับทั้ง2ตัวนะฮะเมื่อวานต้องยอมรับจริงๆสู้กันสนุกมากนะครับส่วนแนวรุก3ตัวนะครับก็เป็นเควินเดอบรอยนะครับแจ็คกีลิตนะครับแล้วก็แบร์นาโดซินวาหน้าเป้าก็เป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับเมื่อวานเงียบเชียบไปเลยนะครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะฮะเริ่มเกมมานะครับก็เป็นทางด้านแมนซิตี้นะครับทำเกมรุกเข้าใส่มีโอกาสยิงหลายครั้งนะครับแต่ก็ไม่เข้ากรอบบ้างติดบล็อกบ้างติโบกุตัวเซฟบ้างนะครับ30 นาทีเนี่ยเป็นทางฝั่งแมนซิตี้นะครับโหมเกมรุกเข้าใส่นะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านหรือมาดริดมีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับในการที่ ผ่านบอลเข้าไปดีนะครับที่ลูกนั้นรูเบนดิอาสสกัดได้ก่อนนะฮะไม่งั้นอาจจะไปถึง เบนเซม่าก็ได้ครับลูกที่ วินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ผ่านบอลเข้าไปนะฮะแต่กลับกลายเป็นว่านาทีที่36นะครับทางด้านเรอัลมาดริดมาออกนำนะครับจากการยิงของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ก็ยิงออกจากนอกกรอบเขตโทษนะครับโอ้โหยิงลูกนี้สวยงามหมดจดจริงๆนะครับหมดสิทธิ์ที่เอดิสันจะเซฟนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปนะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับนำไปก่อนนะครับ1-0นะครับเป็นเกมที่แมนซิตี้ในครึ่งแรกเนี่ยทำได้ดีกว่าครึ่งหลัง เฮียก็คิดว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้จะกลับมาบุกนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าทางด้านเรอัลมาดริดนะครับ เป็นทีมที่ทำเกมรุกเข้าใส่ ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเฉพาะนะครับลูก้าโมดริชนะครับเหมือนเล่นเริงระบำนะครับเดินเล่นชิลๆสบายๆนะครับในสนามนี่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเฟ้ยเฮ้ยทำไมชิลอะไรขนาดนี้ส่วนนี้โกรสก็แบบโอ้โหครองบอลคุมจังหวะได้สุดยอดจริงๆนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่เฮียอยากจะชื่นชมนะครับทางด้านของเรอัลมาดริดนั่นก็คือคามาวินก้านะครับแบ็กซ้ายนะครับเล่นแบบว่าพอแย่งบอลได้นะครับเอาบอลเข้ามาตรงกลางแล้วก็แจกจ่ายบอลไปให้ทางด้านแนวรุกได้แบบค่อนข้างดีเลยรวมถึงคาวาคาวด้วยนะฮะทำผลงานได้ดีด้วยเซนเตอร์ฮาล์ฟที่เล่นดีก็อย่างลูดิเกอร์นะครับทำผลงานได้ดีมากแล้วต้องยิ่งชมไปเข้าไปใหญ่นะครับวินิซูสนี่อันตรายจริงๆนะครับต้องยอมรับเลยครับอันตรายมากนะครับแต่แล้วบุกอยู่ดีๆนะครับก็มาโดนเควินเดอบรอยนะครับยิงไกลลูกนี้สวยงามมากนะครับถ้าใครได้ดูนะครับ
Okay.
หมดจดนะครับซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะครับหมดสิทธิ์ที่เพื่อนร่วมชาติอย่าง ตีโบกุตัวนะครับหมดสิทธิ์เซฟไปเลยนะครับลูกนี้เรียบร้อยนะครับเสียบเสาเข้าไป
Okay.
ก็เป็นเควินเดอบรอยนะครับ ทำประตูตามตีเสมอไปได้1-1นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ ผัดกันรุกผัดกันรับนะครับก็สนุกนะครับก็จบ90 นาทีนะครับก็ เสมอกันไป1-1นะครับก็ทำให้ เราก็เฮกันไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับนะ สนุกนะครับเมื่อคืนนี้สนุกนะครับก็เก็บตกมาให้เพื่อนๆ
Okay.
FC ฟังนะครับใครที่ไม่ได้ดูก็ไปหาดูได้นะครับในไฮไลท์ต่างๆนะครับหรือว่าจะดูเต็มได้นะครับในถ้าใครมีแอป
Okay.
Being Sport หรือว่าดูของ True นะครับที่มีแพ็กเกจอยู่ก็ เข้าไปดูได้นะครับรับรองครับคู่นี้สนุกนะครับ ส่วนวันนี้ก็เป็นรอบรองชนะเลิศเหมือนกันนะครับเป็นมิลานดาร์บี้แมตช์นะครับในเวอร์ชั่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับ
Okay.
เป็นทางด้าน AC มิลานนะครับพบกับอินเตอร์มิลานนะครับจริงๆก็เตะสนามเดียวกันนี่แหละนะครับบ้านเดียวกันแต่ว่าวันนี้ยกให้ทาง AC มิลานเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับแล้วก็ อินเตอร์มิลานนะครับเป็นทีมเยือนนะครับก็คงจะแบ่งว่า แฟน เจ้าบ้านเข้ามาได้เยอะกว่าแฟนทีมเยือนแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเป็นใช้สนามเดียวกันนะ เอาละเราก็มาดู สถิติของทั้งสองทีมนะครับในคู่นี้นะฮะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สถิติ 10 นัดหลังสุดที่พบกันมานะครับเป็น AC มิลานเอาชนะไปได้ 3 ครั้งนะครับแล้วก็อินเตอร์มิลานเอาชนะไปได้ถึง
Okay.
5 ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกัน 2 ครั้งนะฮะ ก็เห็นได้ว่าอินเตอร์มิลานนะครับ10 นัดที่ผ่านมานี่ทำได้ดีกว่านะครับ
Okay.
ส่วนผลงานของทาง AC มิลานนะครับ วันนี้ 10 นัดหลังสุดนี่ชนะ 4 นะครับเสมอ 5 และแพ้ 1 นะครับแล้วก็การเล่นเป็นเจ้าบ้าน มันจะเจ้าบ้านยังไง มันก็อยู่สนามเดียวกัน <laughs> ติดใจอะไรนักหนาเฮ้ยเอ้ย นะครับ5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 3 เสมอ 2 นะครับนะส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับ10 นัดหลังสุดต้องบอกว่าฟอร์มดีเลยทีเดียวนะครับชนะไปถึง 6 นะครับเสมอ 3 และแพ้ 1 นะครับ
Okay.
ส่วน การเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ5 นัดหลังสุดชนะ 4 นะครับเสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครนะครับ
Okay.
ส่วนด้านการความพร้อมของนักเตะนะครับของทั้งสองทีมนะฮะ ทางด้าน เอซีมิลานนะครับเทน กุนซือปิโอลี่นะครับปวดหัวเล็กน้อยนะฮะต้องรอดูความพร้อมของทางด้านราฟาเอลเลอานะครับนะแนวรุกตัวเก่งของเขานะครับซึ่งได้รับการบาดเจ็บมาจากนัดที่เจอกับลาซิโอนะครับที่เอาชนะลาซิโอมาได้นะฮะ ก็ ไม่รู้ว่าจะ ผ่านความฟิตหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่ผ่านก็ยังมี เซเลเมเกอร์นะครับลงแทนได้อยู่นะครับนะของมิลานเนี่ยผ่าน ด้วยการเอาชนะนาโปลีมาได้นะครับ ด้วยสกอร์รวม2-1นะครับส่วนอินเตอร์มิลานนะครับอินซากี้นะครับ
Okay.
ก็ผ่านเข้ารอบมาในการเอาชนะเบนฟิก้าด้วยประตูรวม5-3นะครับ
Okay.
นักเตะที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ก็มีโกเซ่นนะครับแล้วก็สกินเนียนะครับที่พักยาวไปเลยนะครับสกินเนียส่วนนักเตะคนอื่นๆนะครับก็น่าจะพร้อมนะครับก็จะน่าจะนำโดยแนวรุกอย่างเลาโรมาติเนสนะครับโรมิวลูกากูนะครับเฮนริกมาคิตยานพวกนี้นะครับฮา
Okay.
คารซาลาโนลูนะครับแล้วก็นิโคล่าบาเลล่านะครับก็แล้วส่วนความเห็นของเฮียในคู่นี้นะฮะก็เป็นทางอินเตอร์มิลานนะครับทำได้ดีกว่านะครับแต่การเล่นในบ้านของเอซีมิลานก็ <laughs> จริงๆ มันได้เปรียบกันแค่ กองเชียร์เท่านั้นเองนะครับกองเชียร์เอซีมิลานก็จะได้เข้ามาเยอะกว่าเพราะฉะนั้นเสียงเชียร์ก็จะมีกำลังใจให้กับเอซีมิลานนะครับ แล้วช่วงนี้เอซีมิลานนะครับมีข้อดีอยู่ก็คือเป็นทีมที่ค่อนข้างเสียประตูยากนะครับแล้วก็
Okay.
เล่นเน้นผลมากขึ้นนะครับ ส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานก็เช่นเดียวกันนะครับ
Okay.
เป็นทีมที่ค่อนข้างเสียประตูยากแล้วก็
Okay.
เล่นเน้นผลนะครับ จังหวะที่เข้าทำได้ก็จะทำแต่ว่าเกมรุกเนี่ยดูเฉียบขาดมากกว่านะครับ แล้วก็ดูแล้วนะครับวันนี้นะครับแฮนดิแคปเนี่ยมันไปอยู่ทางฝั่งอินเตอร์อีกแล้วนะฮะในความเห็นของเฮียนะครับ
Okay.
ดูแล้วอินเตอร์มิลานมีโอกาสเอาชนะ ทางด้านเอซีมิลานได้มากกว่า เพราะความดุดันในแนวรุกนะครับ แล้วก็กองกลางที่เล่นดีกว่า แต่เอซีมิลานนะครับน่าจะรวมใจแล้วก็มีเสียงเชียร์ขึ้นมาเนี่ย ในมุมมองของเฮียนะครับ คู่นี้เฮียว่าน่าจะเสมอกันไปแบบเมื่อวานมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียขอเชียร์เอซีมิลานนะครับนะ ก็ไปรอดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรเฮียก็ต้องรีบนอนแล้วก็ตื่นมาดูอีกครั้งนะครับ น่าจะเป็นฟุตบอลที่สนุกนะครับนะมาเอาละ ก่อนอื่นเลยท้ายสุดนี้นะครับ ก็ขอกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดแชร์ คนละ1แชร์ คนละ1ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียหน่อยละกันนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับเฮียอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้ ก็ขอให้เชียร์ฟุตบอลกันให้สนุกนะครับนะแล้วก็พรุ่งนี้เราก็มาพบกันใหม่ละกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ